อันนี้คือเมนูนักแต่งเพลงผสมอาหารผัดมื้อนี้นะครับ เป็นการผัดข้อหมูกับลูกชิ้นหมูนะครับ ใส่ครับสารพัดผักนะครับ ผักยังบ่ลงนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงกำลังผัดลูกชิ้นให้มันสุกอยู่กับข้อหมูให้สุกอยู่นะครับ เดี๋ยวเติมน้ำก่อนนิดนึงนะครับ เติมน้ำก่อน ต้องถอยไกลเลยครับ เพราะว่าเฮ็ดอยู่ผู้เดียว บ่มีคนถ่ายวิดีโอให้นะครับเนาะ อันนี้ผัดอยู่ผู้เดียว ปรุงอยู่ผู้เดียว เติมน้ำนิดหน่อยนะครับ บ่ให้มันแห้งหลาย นะครับ เวลาผมเฮ็ดเพลง ผมแต่งเพลง เฮ็ดเพลงอยู่ข้างบนบ้านนะครับ มีโฮมสตูดิโอน้อยๆ อยู่เทิงบ้านนะครับ หิวข้าวยามดึกๆ ผมก็ลงมาผัดจั่งซี้แหละนะครับ ลงมาผัด ผัดกินนะครับ นะครับ มันก็สะดวกดีนะครับเนาะ ก็ลางเทื่ออาหารถุง อาหารตามตลาดนะครับ เฮาซื้อมาบางเมนู เฮาก็รู้สึกว่าบ่ถูกปากเนาะนะครับ ปรุงรสชาติได้บ่คือเฮาอยากกิน เฮาก็ให้ถูกใจเฮาอีหลี เฮาก็มาเฮ็ดเองแบบนี้นะครับ ให้ถูกใจเฮาอีหลี เฮาก็มาเฮ็ดเองนะครับ ปรุงเองเลยนะครับ เอาเผ็ด เอานัว เอาเค็ม เอาหวาน เอามันส่ำใดก็จัดเอาตามใจชอบเลยนะครับ เฮ็ดกินเองนะถูกใจที่สุดนะครับ ไปเบิ่งเชฟกระทะฮ้างเพิ่นปรุงนะครับเนาะ โอ้ เพิ่นเฮ็ดไวเนาะครับเนาะ เก่งขนาด ปุ๊บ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  สับ จบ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  สับวัตถุดิบใส่ เนื้อใส่ หมูใส่ ไก่ใส่ แล้วก็เครื่องปรุง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เพิ่นโยนลงกระทะ โยนลงหยัง โอ้โห ม่วนนำเพิ่นเนาะครับ ไปเบิ่งเชฟกระทะฮ้างเพิ่นเฮ็ดแนวกินเนาะครับเนาะ ในเพจ ในช่องต่างๆ เพิ่นนะครับ อันเฮาก็กระทะฮ้างก็มีครับ แต่มันหูขาดแล้วครับเนี่ย หูนี่มันขาดแล้วนะครับ ถ้าจะเป็นเชฟกระทะฮ้างก็ต้องหากระทะฮ้างมา แต่กระทะฮ้างน่ะ เมียผมเอาไปถิ่มแล้วมั้งครับ มันฮ้างเกินไปนะครับ เคยใช้อยู่ อันนี้เป็นกระทะดีๆ ครับ ที่ใช้มาตลอดนะครับ กระทะใหม่นะครับนะ น้ำนิดนึงนะครับเนาะ น้ำมันบกไวนะครับ เพราะว่าเครื่องปรุงมันข้นเนาะ เครื่องปรุงก็จะมี ในนี้มีซีอิ๊ว มีชูรส มีพริก มีกระเทียม มีน้ำปลา มีซอสเข้มข้น มีซีอิ๊วขาวนะครับเนาะ ที่เป็นเครื่องปรุงหลักๆ ในเมนูนี้นะครับ ผมใส่ครบแล้วนะครับ รอไว้นะครับ ให้คอมันสุกแค่นั้นแหละครับ บ่หยังหลาย บัดนี้คือ นี่คือผักที่เราเตรียมไว้นะครับ นะครับ เมื่อ <coughs> วัตถุดิบเราสุกแล้วก็ <coughs> ใส่ผักเลยนะครับ <coughs> ครับ <coughs> ใส่ผักเลย กระทะก็หมุนไปหมุนมานะครับเนาะ ถ่ายทั้งมือซ้ายจับกล้องถ่ายนะครับเนี่ย มือขวาจับตะหลิวนะฮะ เมนูนักแต่งเพลงวสุห้าวหาญนะครับ ค่ำนี้ พบกับผัดคอหมูลูกชิ้นใส่สารพัดผักนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือพิธีการในการปรุงต่างๆ ก็เสร็จแล้วนะครับเนาะ เติมน้ำนิดหน่อย บ่ให้มันแห้งเกินไป บ่ให้ผักแห้งเกินไป ก็ต้องราดข้าวนะครับเนาะ อันนี้ก็คือเตรียมพร้อมเสิร์ฟนะครับเนี่ย นะครับ นี่ครับ จริงๆ แล้วก็คนให้มัน ให้เครื่องปรุงมันไปทั่วเฉยๆ ซื่อๆ นะครับ แล้วก็ <coughs> เตรียมเสิร์ฟละนะครับ นี่คือผัดคอหมูลูกชิ้นสารพัดผักนะครับ เมนูนักแต่งเพลงวสุห้าวหาญมื้อนี้อยู่บ้านที่กรุงเทพมหานครนะครับ สวัสดีครับ